คลิปนี้จะไปที่นาโกย่าประเทศญี่ปุ่นค่ะ เราจะไปมู ไปแอวผู้ชาย ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่ปอยเดินทางไปเที่ยวที่นาโกย่า
ท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วนครับ อุณหภูมิผิวพื้น เก้า องศาเซลเซียส อย่างไรก็ตามผมต้องขออภัยในความล่าช้าของเที่ยวบินนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่เลือกใช้บริการเครื่องลงของสายการบินไทย สวัสดีครับ Ladies and gentlemen, we now descending to Central Airport. Expect to land in about thirty-five minutes. Weather report right now is partly cloudy sky with ground temperature nine degrees Celsius. And I would like to apologize for the delays of this flight. Thank you for flying Thai.
เนี่ย
ไอเดอะไรนะ มันต้องไปอะไรนะซากุระ
อุ้ยน้องเดินแล้ว
ไม่เป็นไร เห็นเลขใช่ไหมเห็น ติดใครบ้างเนี่ย ใครติดที่ไปไหมเนี่ย ไป
แสดงว่าอันนี้ก็คุ้มกว่า แต่มันเป็นแบบ ผีชุดไทยป่ะ
มาแล้วหนึ่ง
อ๋อ
อ่าโอเค thank you thank you น่ารักจังเลย เออ ก็ไม่ทันมองนี่ก็
นาโกย่าเราอยู่กี่วันคะ
ก็เลยอยากมองหน้าเขา
เดี๋ยวมา
สามวัน
บอกมิว่า
นะ
อ่ะอ่ะสาธิตค่ะ
สาธิตนะคะ
เด็ดปีกเล็กออกก่อน
กระเด็น เด็ดปีกเสร็จปั๊บนะคะ เราจะกินด้านไหนนะ ด้านนี้อ่าด้านนี้นะคะนี่ กินเข้าไปถ้าอันนี้ถ้าอันนี้ดูดออกไม่หมดจะตลกมาก
มันต้องหมดค่ะ
หมดนะคะมาค่ะ ไม่ผ่านค่ะ เอ่อลืมคีย์การ์ดไว้นะคะที่ห้องเพราะว่าห้องที่จองเนี่ยจะเป็นห้อง connecting room ถ้าเกิดห้องใดห้องหนึ่งลืมคีย์การ์ดเอาไว้ก็จะไม่สามารถเข้าได้เลยสักห้องเดียว ซึ่งเราก็ต้องรอทางเจ้าหน้าที่ของโรงแรมนะคะ มาเปิดให้ แล้วทริปนี้มันตั้งแต่เริ่มเลยอะ
Tomorrow.
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ศาลเจ้าอาสึตะ เป็นศาลเจ้าที่มีดาบคุซานางิที่เป็นแบบหนึ่งในเครื่องราชของญี่ปุ่นประดิษฐ์อยู่ประดิษฐานอยู่นะคะ
ที่นี่ที่ไหนคะ
ที่นี่ที่ไหน อันนี้เราอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ต้องไป ไปที่ไหนเหรอ นี่นะหรือต้องไปอันนี้ถ้าต้องไปอันนี้นี่ไงมีประตูประตูประตู อยากจะเดินเข้าจากข้างหน้าไหมคะ
มันดูเหมือนใหญ่เลยอะ
ถ้าเราอยากจะเดินเข้าจากข้างหน้าเราก็ ไปทางนี้
ไม่ไม่อยาก
นะไป เข้าที่ใกล้เข้าที่ใกล้ก็นี้ค่ะ
อุ้ยซากุระ สวยมากค่ะ อ่า มาที่นี่มีทั้งใบไม้เปลี่ยนสีแล้วก็มีต้นซากุระด้วย สวยมาก อุ๊ยเราจะ close up บรรยากาศข้างนอกให้ดูนะคะ เรากำลังจะไปไหนกันคะ เรากำลังจะเดินไปไหนกันคะ
ไปศาลเจ้า
ศาลเจ้าอะไรคะ
อธิบายได้ไกด์กิตติมศักดิ์ของเราทัวร์ตรงเลยไหมคะตรง
<laughs>
เป็นเป็นแบบขึ้นชื่อเรื่องของอะไร
ซ้าย
ขึ้นชื่อเรื่องของอะไร
ไม่รู้ นี่คือไกด์กิตติมศักดิ์
เรื่องความรักหรือเปล่าคะความรักจะวิ่งไปเลย
ไม่รู้ค่ะ
ศาลเจ้า
เชิญเลยค่ะทัวร์ค่ะตรงไปนะคะ เดี๋ยวขอรอลูกทัวร์คนสุดท้ายสักครู่นะคะ อันนี้ใครคะ มีดาบ ดาบ
มีอะไรนะคะ
สำคัญชะไหน มีเครียดเลยเป็นดาบ อาวุธที่แบบสำคัญหนึ่งในสามของประเทศนี้เลย เออ
มี story
รู้จัก Excalibur ไหมที่เป็นดาบแบบ ในตำนาน ดาบ ในตำนาน
พระแสงดาบค่ะ
ประมาณนั้นเลย
อ่า
เออ เออ
ไปค่ะอุ้ย
ศาลเจ้านี้นะคะจะเป็นศาลเจ้าแบบชินโต เป็นศูนย์กลางทางศาสนาเลย แล้วก็ประวัติการก่อตั้งเนี่ยเมื่อประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ปีที่แล้วที่ที่ราบโอวารินะคะ ก็จะปกป้องทางด้านของการเกษตรอะไรแบบนี้ ศาลเจ้านี้จะมีพื้นที่ประมาณ หกหมื่น ตารางเมตรนะคะ จริงๆตอนที่เดินเข้ามาก็รู้สึกแบบถึงความยิ่งใหญ่ มากๆของที่นี่นะกว้างมากค่ะทุกคน เดี๋ยวว่าจะไปดู ดวงนิดนึงแล้วกัน อืม จากตำนานนะคะก็คือว่าที่นี่จะมีดาบคุซานางิโนซึรุงิที่เทพเจ้าซูซาโนอุซูซาโนอุเนี่ยได้ทำการสังหารพญางู แล้วก็ถูกเก็บเอาไว้จนกลายเป็นแบบเหมือนเครื่องราชของญี่ปุ่นเลยนะคะ
นี่ไงเราก็ต้องซื้อเครื่องรางของขลัง และอันนี้เหมือนมีพิธี ต้องดู
ดูหนังว่าอะไรดี
หรือว่างานแต่ง
อ๋อลูกศร
อันนี้เกี่ยวกับอะไร
ลูกศรด้วยคือเครื่องราง
มันเครื่องรางเกี่ยวกับอะไร
เปิดฟังไว้เลยแล้วเดินไหนไปไหนก็ตามมา
อันนี้เรากำลังมา
มูเตลู
มูเตลูนะคะ
มีหลายอย่างเลยค่ะประสบความสำเร็จ สุขภาพ ขอให้ปลอดภัย การเรียน ส่วนว่าเป็นสุขภาพ
สุขภาพเหรอคะอยากได้อ่ะ
ทำไมถึงมีหลายสีอ่ะ
เครื่องราง ทำไมอ่ะ
มันเหมือนแบบเป็นเครื่องรางของเขา
แล้วเสียงเซียมซี
เอาเหรียญอะไร
สองร้อยเหรียญร้อย
สองร้อยเยน
เจอแล้วไปเจอแล้ว
มันต้องอย่างเดียวเหรอคะ
ทำไงอ่ะ
นี่
อันนี้อยู่ค่ะ
เออเออ
ว่าเทเลยนะคะเทเลยเหรอ
มาแล้วนี่
อันเนี้ย
เออ
ไม่เห็นออกเลย
ไม่ออก
แค่นี้ป่ะ
ถามเลยค่ะเอาให้เขาดู
じゅうばんですね。はい、じゃあお参りです。
มันออกง่ายไหมสะอาดออกไปแล้วเนี่ย
เป็นไงบ้าง
มา Google Translate
จริง
โอ้ยมันยากนะสอนยากนะคะ เขาไม่ได้บอกหรอปกติมันจะเขียนว่าแบบดวงดีมากต่าง
ไม่มันเป็นแบบว่าโบราณของโบราณ
ๆ
มันน่าจะเป็นภาษาเหมือนภาษาไอเนี้ย บ้านเราอ่ะ
จะแปลให้
ลืมชื่อศาลเจ้าอีกแล้วอ่ะ
อัศจะ อัศจะ อ่ะ Small ละถือว่ามีโชคนะ
หรอ
เออ ต้องค่อยๆ ค่อยเป็นค่อยไป อย่าคาดหวังมาก แต่ว่าแบบให้เดินอย่างมั่นคง ถึงจะเจอความยากลำบากก็ให้อดทน ให้เชื่อใน เชื่อใน God protection นะคะ
ไอ้ย
ว่าพระเจ้า เออเจ้าเจ้าจะปกป้องนะคะ แล้วก็ความสิ่งที่คิดไว้ก็จะเป็นจริง ถ้าเดินทางจะโชคดี
แต่ทริปนี้บ้งตลอด
แล้วก็จะ ความหวังจะเป็นจริงถ้าได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่น เออ อะไรวะเนี่ยมีนามีนามิโยชิคืออะไรวะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เยอะมาก
ขึ้นมาแล้ว
เริ่มดีๆคนเยอะ
นี่เราก็เดินมาถึงศาลเจ้าแล้วนะคะ
อืม ต้องซื้อมายังไง
เราต้องโยนเหรียญห้าเยนหรือเปล่า
นั่นสิ
เราต้องใช้เหรียญกี่เยนคะ
มันมีว่าโยนเหรียญมันมีอยู่นะมันมีอยู่ไม่กี่เยน
ห้าเยน
เออไปอ่ะ เหมือนเหมือนเหรียญห้าเยนเป็นเหรียญ
อันนี้ป่ะคะ
ตรงนี้น่าจะเป็นโซนกำแพงนะคะ ที่สร้างโดย โชกุน
ทำไมไม่เห็นคนเขาเดินเข้าไปอ๋อเขาบอก
โนบุนางะนะคะ ตรงนี้ก็เลยจะเรียกว่ากำแพงโนบุนางะ
สวยมาก มีศาลเจ้าค่ะ ทัวร์ลงไก่อะ
ทัวร์ลงไก่
นี่ไงมีคน
คนเยอะมาก ค่ะ ก็คือว่าศาลเจ้านี้จะมีเลี้ยงไก่แบบปล่อย ไม่ ไม่ได้ขังนะคะ อยู่ สอง ตัว เขาจะเรียกว่าเทพเจ้าไก่ เขาบอกว่าถ้าเจอจะโชคดีมาก แล้วเราก็เจอ สาธุ ขอให้โชคดีนะคะ มีโคม โคมหรือถังอะไรอ่ะ ถัง ถังอะไรไม่รู้ ยากเลยทีนี้ <laughs> ยากเลย ประวัติศาสตร์ยากเลยทีนี้ สำหรับคลิปนาโกย่าก็ประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่มีอะไรมาก แต่ว่าก็ถือว่าได้มาแล้ว ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ
มันหนาว
หนาว